อิติปิโสภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทธโววิชาจารณะสัมปันโนสุขะโตโลกวิทูอนุตตารโอปริสธรรมสารทิสัทธาเีวะมนุสสานังพุทธโววิาติสวาขาโตภะคะวตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัจจิโกโอปะนายิโก อจจตังเวทิตาโพวิญญยหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาทิทานจัตาริปุริสายุคานิอัตถุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกะสัง เราหูเนยโยปาหุเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกรณยียโยอนุตตรังบุญญาเขตตังโลกสสติดดจินนามณีปิยมันตังยะสังทาสังโกนงอุปสันติสิห,หังสินเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะพันตะจะมหาราชาต,ะตะวังมันโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโพเทวเวสิกเจเทโวเยสโกปัชังทัสมิงกินเนวาทสตาปิยังกันตังสาริปุโตภะขาวันตุเมสิธิลาพังชนะยะนีมณีจินดาปิยังจะธนาสพเพชนพระหูชนาปิยังมังสกตาวาพุทธะรัตนัง โอทสังอุตมรรวังหิเตเทวานุสานังพุทธเตเชนะโธตินัสันตุปัทวาสาเพทุขาเววูปะสเมเตตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอทสังอุตามาวรังปาริราหูปะสมานังธรรมเตเชนังโสตินาสันสันสน,นัสันตุปัทวาสาเพพยา ภูปสัสสะมตุเตสกตาวาสังโครัตานานังโอสะถังอุตมังวรังอาหุเนยัางปาหหูเนยัางสังฆเตเชเะโสทินานาสันตุป,ปัทวาสัพเพโรปภูปัปสสะมตุเตอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกัวิทูอนุตตโรผพ้ิส่จสะทำมาราิสา,ทาทธาเทวมนุสานังพุโทโธภควาติ สว่าขาโตภพระวะตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญิโกปัจตังวิจตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระวะโตสาวกสังโฆญาทิทานจัตาริปุริสัยุคันิอัฏฐปุริสัวุคลา เอสาภควะโตสากวกสังโฆอาหูเนโยาปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลิกะนิโยอนุตารังบุญญาเขตตังลูกสัสสติจินตามณีปิยังมันตังยะสังพาสังกโกนางอุปัสสันติสีนหังมาตาปิตาวาโอระหังปะพันปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทสี กินเจเทโวเยสะโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังการตังสาริพุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนายะนีมณีจินดาปียังจะทันนางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสกัตตวพุทธรัตนังโอทสังอุตมะปรังหิเตเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะ โสตินานาสันตุป e. so ัทวาสัพเพตุขาวูปัสมีตุเตสกัตวาธรรมะรัตนังโอทสังอุตตะมังวะรังปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสมีตุเตสกตวาสังฆะรัตนังโอทสังอุตตะมังวะรังอาหูเนยัางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตินา นสันโตปัทวาสเพโรคาวูสะนันเตเตอิติปิโสภคาวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมมาสารถิสัตถาเทวมนุษสานังพุทโภภคาวาติสวาขาโตภคว,วาตาธมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปจ,จัตตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตปุริสบุคลาเอสัพะควโตสาวกสังโฆอหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกัลนิิโยอนุทะรังวุณาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาโกนังอุปสามติสิเีหังมาตาปิตวาโอระหังปะโคตันจะมหาราชาเตวตวังมังโกสัตถุทีโนปังกาเรเทโวโสโกเสทิกินจิเทโวเยสะโกปัจชยังปัจชชังทัสสิงกินเนวาทัสตาทัตตาไปยังกันตัง สาริปุโตภักวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยงังจะทานางสัพพชเยสัพพชนาพระหูชนาปิยะะมังสกตาวาพุทธรัตนางโอทสัสังอุต,มะ,ะอตมะวารังหีหิตังเทวมวนุษยานางพุทธทะเดชเนะโสธินานัสันตุปัทวาสพเพท,ทุกขา วูปัสสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอทสังอุตมังวรังปริราหูปัสมะนังธรรมเตชีนะโสหินานสันตุปัทวาสัเพยภาวูปัสสเมตุเตสกตวาสังฆารัตนังโอทสังอุตตมรังอุตมะวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะ โซทินานาสันตุปัทาวาสเพโรคาวูปสัสมตุเต